เพื่อนๆนะครับวันนี้พามาดูเป้าซ้อมกระป๋องนม วัสดุหาได้ง่ายนะครับ นะบางทีเรากินเหลือกินเสร็จหากระป๋องหนาๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเป็นกระป๋องบางอย่างพวกกระป๋องโค้กกระป๋อง เป๊ปซี่อะไรเงี้ยมันจะบางไปนิดนึงมันยิงไม่กี่ทีมันก็ทะลุแล้วนะครับกระป๋องที่หนาผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกกระป๋องนมนะกระป๋อง กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะเอามาเกี่ยวนะครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไปหาที่แขวนไว้ซ้อมยิงได้ครับ ข้อดีของกระป๋องแบบนี้คือหนึ่งอะเป้ามันจะใหญ่กว่าเป้าเป้าหนังนะ เวลายิงเสร็จปุ๊บเสียงมันก็จะสะใจนิดนึงนะครับนะมันจะต้องป้องแป้งนะมันก็เวลาเรายิงโดนเราก็จะได้ feel นะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป set up แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงที่ร่มๆนะเออไปแล้วเราก็เอาไปแขวนนะครับนะแขวนตรงไหนก็ได้นะครับที่เราคิดว่าเราจะซ้อมนะ ผมพอดีผมเจอกิ่งไม้ตรงนี้ละเดี๋ยวผมแขวนหน่อยนึงนะ นี่พอแขวนเสร็จปุ๊บเราก็ได้เป้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองซ้อมยิงกันวันนี้นะครับ ระยะก็เอาประมาณสักไม่ต้องไกลมากหรอกเนาะ เอาประมาณสัก สี่ห้าเมตรนะครับพอละนะ ไกลมากก็มองไม่เห็นมองยากนะครับอ่ะโอเคมันเริ่มลองดูกันดีกว่าครับมองเห็นเป้าบ้างนี่เป้าอยู่นี่นะ นะเจอลมพัดต่องแต่งต่องแต่งอยู่นะครับ เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะในการทดลองยิงอ่ะมาลองยิงกันดีกว่าว่าจะโดนไหมนะครับ ระยะก็ไม่ไกลมากนะประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับนะ หาที่สูงทุ่มพุ่มไม้ลองเล็งลองยิงดู ไม่ได้มาโดนง่ายๆนะเนี่ย โอ้ไม่โดนเลยเว้ย วันนี้ยังไม่เข้ามือ โอ้โดนแล้ว ซ้อมไปนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเราไม่ต้องซีเรียสนะครับนะ เราก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ เวลายิงเข้าเราก็ดังแป้งเราก็สนุกสนานนะครับ เราไม่ใช่มือโปรเราก็ยิงไป ว่างตรงไหนมีที่ให้ซ้อมเราก็ซ้อมนะครับ โอ้ยากเหมือนกันนะนี่โจทย์นี้ เดี๋ยวต้องจับจุดก่อน โอ้ขนาดลูกดินยิงยังบุบเลยนะครับนะ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะ โอ้โหยังไง แหมร้ายกาจจริงๆเดี๋ยวนี้ฝีมือเริ่มเข้าขั้นแล้วครับผม เหวี่ยงไปเหวี่ยงมายิงยากนะเป้าไม่นิ่งนะครับนะถือว่าเป็นการซ้อมเบื้องต้นนะเผื่ออนาคตยิงเป้าบินนะครับนะ เปียะ เป้าใหญ่แบบนี้ค่อนข้างยิงง่ายครับนะ เอาเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่า หลังจากที่ยิงไปแล้วกระป๋องมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ขนาดลูกดินนะเนี่ยนะ ลูกดินนี่เล่นกันกระป๋องบี้เหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ทะลุนะแต่ดูดิกระป๋องหนาๆเงี้ยนะ ปุบบี้หมดเลยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีที่ซ้อมก็ดีครับที่โล่งๆนะหาที่โล่งๆซ้อมหาเป้าแบบง่ายๆแบบนี้นะเอามาไว้ยิงฝึกความแม่นยำครับผม มีมอเตอร์ไซค์วินเทจอย่างนี้สักคันหนึ่งนะโอ้โคตรได้เลย ขี่ไปเจอนู่นเจอนี่นะครับนะอะไรที่เป็นเป้าแล้วก็ยิงแต่อย่าไปยิงเป้าที่มีชีวิตนะครับบางทีเจอพวกกิ่งมงกิ่งไม้นะสอยพวก ขั้วมะม่วงอะไรเงี้ยนะโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์พกหนังกระติก feeling โคตรได้เลยครับโอเคลาไปแล้วครับสวัสดีครับ